สวัสดีครับแอดแมวเองนะครับวันนี้นะผมเราจะมาพูดถึง patch ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนาะนะครับผมที่ได้มีการอัปเดตมาล่าสุดนี้เลยเนาะว่ามีรายละเอียดเนื้อหาอะไรกันบ้าง และมีจุดที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของอีเวนต์ด้วยเช่นกันเนาะนะครับผมว่ามีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะผมโอเคแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะผมสำหรับทางด้านของ patch ที่อัปเดตมาในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเงิน ผมขอแนะนำเลย Pay to Win Top Up เว็บเติมเกมออนไลน์ที่ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้เข้าใจชีวิตคนเล่นเกมมากจริง พอเขาใช้ระบบเติมเงินอัตโนมัติเติมง่ายสุดๆ ไม่ต้องยุ่งยาก เติมปุ๊บเงินเข้าไว ปลอดภัยแถมมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย อีกทั้งยังมีแอดมินคอยให้บริการตลอดอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดโปรโมชั่นของทาง Pay to Win Top Up สามารถติดตามข่าวสารรายละเอียดได้ผ่านทางเว็บไซต์ Pay to Win หรือ แอด Line Official Pay to Win Top Up ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาให้การเล่นเกมของเราสะดวกและมั่นใจมากขึ้นจริง ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up กันนะครับ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกกันรอยคุณภาพสูงระดับพรีเมียม ผ่านการทดสอบทั้งเรื่องการป้องกันรอยและแรงกระแทก ใส่ใจรายละเอียดทั้งเรื่องวัสดุนวัตกรรม แล้วก็การบริการไม่ใช่แค่ติดฟิล์มแล้วจบ แต่เป็นการดูแลมือถือของเราในระยะยาวนั่นเอง แข็งแรงทนทานมากกว่าคำว่าฟิล์ม แต่มันคือการป้องกันที่ทำให้เราใช้งานมือถือได้แบบสบายใจมากขึ้นจริงๆสำหรับใครที่ต้องการสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นหรือติดต่อสั่งซื้อ สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line at Official iHAVEFiLM มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาฟิล์มกระจกกันรอยใช้แล้วอุ่นใจฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ iHAVEFiLM โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าเนื้อหา patch กันแล้วนะผมจากที่ดูแล้วนะผมได้เขียนไว้ชัดเจนครับผมก็คืออัปเดตใหม่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะผมเปิด dungeon ใหม่ Mirage Island นะผมเป็น Awake นะผมก็คือดัน Mirage Awake ได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมอ่านะครับทางด้านของไอเทมชดเชยนะผมก็ตามเดิมกันเลยนะผมในส่วนนี้ก็เป็นพวกน้ำยงน้ำยาแล้วก็ใบดันเนาะนะมี special คูปองด้วยตรงนี้ก็ เจ็ด วันก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับถัดลงมาข้างด้านล่างนี้ก็เป็นทางด้านของ New Dungeon นะผมมีการมาของดัน Mirage Island แล้วนั่นเองนะครับและแน่นอนครับทางด้านของเจ้าตัวใบดัน Mirage Awake ผมก็สามารถที่จะใช้ทางด้านของเอ่อ Divine Stone สาม ก้อนนะครับผมกับเงิน สาม ล้าน แอล แซด ในการแลกได้นั่นเองครับผมที่ เอ็น พี ซี ที่ Buddy Ice เลยนะครับถัดลงมาทางด้านล่างอีกหน่อยหนึ่งก็คือเป็นทางด้านของเจ้าตัว Event in Game แล้วนั่นเองครับผมนั่นมันแปลว่าใน patch ที่อัปเดตมาวันที่ สิบเอ็ด นี้ก็คือมีการมาของดัน Mirage Awake เพียงแค่ดันเดียวนั่นเองนะครับไปดูกันต่อครับว่าทางด้านของ Event in Game มีอะไรกันบ้างครับผมไปดูกันทางด้านของเจ้าตัว February Bonus Day นะผมคูณยกเซิร์ฟฉลองวันแห่งรักนั่นเองครับผมสิ้นสุดวันที่ สาม มีนาหรือยิงยาวกันไปยันเดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับผมอ่านะครับในส่วนนี้แต่มันแน่นอนครับสำหรับในส่วนของคนที่มีในส่วนของ Platinum Service นะครับผมในส่วนนี้ก็จะได้ นะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี นะผมที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มข้อกันไปเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงทางด้านของในรอบที่สี่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะฮะนะครับในส่วนนี้รวมไปถึงทางด้านของ drop rate เพิ่มไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งหลังฝั่งของรอบที่สี่เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง สาม มีนาเลยนั่นเองนะครับไปดูกันต่อสำหรับด้านของ Bingo Daily ครับอ่านะครับ Bingo Daily พิชิตกระดานลุ้นรับไอเทมเนาะอ่านะครับก็มีการมาของเจ้าตัวกิจกรรมบิงโกเนาะนะครับในส่วนนี้ก็สิ้นสุดวันที่ สิบเอ็ด มีนากันเลยนะครับผมอ่านะครับเอาง่ายๆครับมันก็คือกิจกรรมบิงโกเหมือนเดิมเลยนั่นแหละเนาะนะครับโดยที่ว่านะครับในส่วนของกระดานเนี่ยมันก็จะเป็น mission เนาะให้เราเนี่ยเข้าไปทำนะผมในส่วนของบิงโกนะนะครับผมอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเนี่ยเล่น Cabal มา ห้า ชั่วโมงเนาะนะครับลงดัน Panic Cave นะลงดัน Lava Hellfire เนาะนะครับมีอะไรยากๆไหม มีอะไรที่มันน่าจะดูยากๆไหมจากที่ดูแล้ว ไม่น่าจะมีนะรอบนี้จากที่ดูในตารางนี้รู้สึกว่าเป็น quest ที่เราสามารถที่จะทำได้หมดเลยนะโดยที่ว่าในแต่ละช่องเนี่ยพอเราได้ทำ quest เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพอเรากดรับไอเทมเนี่ยมันจะได้ทางด้านของน้ำยาฟูลี่อ่านะครับน้ำยาฟูลี่หนึ่งขวดนะครับแล้วก็ได้ทางด้านของ จี เอ็ม Blessing Level สาม หนึ่งขวดแล้วก็ได้ทางด้านของ Bingo Daily Box หนึ่งกล่องนั่นเองนะครับอ่านะครับในส่วนนี้แต่ไม่แน่นอนครับว่าทุกครั้งที่เราได้เจ้าตัวกล่องบิงโกนะครับผมอ่านะครับก็คือเจ้าตัว Bingo Ready Box นะนะครับเนี่ยอ่าตัวนี้นะนะครับผมและทุกครั้งเนี่ยพอเราเปิดได้แล้วนะครับผมมันจะได้เจ้าตัว Merit Plus นะนะครับผมกับทางด้านของเจ้าตัว Bingo Ready Token นะครับซึ่งไอตัวไอตัว Bingo Token เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสะสมนะนะครับเราสามารถจะสะสมมาจำนวน แปด เหรียญด้วยกันนะครับผมกับเงิน หนึ่ง ล้าน เอ แอล แซด เพื่อมาแลกเป็นเจ้าตัว Bingo Special ได้นั่นเองสำหรับทางด้านของ Bingo Special นะผมมันจะเป็นการการันตีเลยก็คือพอเราแลกมาแล้วเนี่ยแล้วเรากดเปิดเนี่ยมันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้เลยนั่นเองนะผมทางด้านของใบดันนะครับผมแล้วก็คอตรง costume แล้วก็ทางด้านของ Happy Birthday นะครับผมอ่านะครับเป็น Birthday ที่ติดเพเนด้วยนะเออนะครับเจ็ดวันกันไปเลยนั่นเองนะครับผมเออนะครับบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับและสำหรับทางด้านของเจ้าตัว Merit Plus นะครับผมอ่านะครับในส่วนนี้ก็จะได้ทางด้านของเจ้าตัวใบ Merit Medal มานั่นเองนะครับเออนะครับมีทางด้านของ General แล้วก็ Commander นะเออนะครับมีพอเปิดมาได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะอ่านะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนของกล่องกุญแจนะผมไอพวกแบบที่มันเป็นตระกูลกล่องทั้งหลายนะครับที่เวลาตอนเราเปิดเจ้าตัว Bingo Special มาแล้วเห็นไหมว่ามันจะมีกล่องนะครับมันจะมีกล่องอยู่สี่กล่องที่ให้มา สิบสี่ วันนะครับแต่พอเปิดมาแล้วมันจะได้ใบดันห้าใบนะครับตามนี้เลยนะอ่านะครับตามนี้เลยนะครับนี่ครับเจ้าตัวโบเคนเอยโคมไฟแสงสว่างนะครับตามนี้เลยนะก็คือได้ใบดันมา ห้า ใบนั่นเองนะครับทางด้านของบิงโกในรอบนี้ครับผมสามารถที่จะ reset ได้ด้วยนะอ่านะครับสำหรับทางด้านของการ reset เนี่ยจะเสียจะเสียทางด้านของ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน Force Gem นะครับสามารถที่จะ reset ได้สูงสุดถึงที่ เก้าสิบเก้า รอบกันไปเลยนั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านของกิจกรรมบิงโกเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมได้ทุกตัวละครใน ไอ ดี เลยนั่นเองนะครับและเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมแล้วระหว่างพวกไอเทมในกิจกรรมทั้งหมดนะครับผมก็จะถูกลบออกไป ทั้งหมดทันทีนั่นเองนะครับไปดูกันต่อสำหรับทางด้านของคู่รัก Snowman นะผมล่ากุหลาบกลางหิมะนะสิ้นสุดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะนะครับผมอ่าสำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่ามันจะเป็นการล่านะครับเป็นการล่า monster นะครับผมมันจะคล้ายๆกับกิจกรรมซานต้าแหละครับผมแต่รอบนี้มันจะเป็นทางด้านของเจ้าตัว Cobble Snowman นะครับผมที่มันจะเกิดใน map นะครับผมในสอง map นี้เลยนะมันจะเป็นมอนที่เกิดในสอง map นี้นะผมตามช่วงเวลาก็คือตอนช่วงบ่ายสามกับช่วงตอนสามทุ่มนั่นเองเนาะนะครับผมพอฆ่าแล้วนะผมเราจะได้ทางด้านของเจ้าตัวกุหลาบนะครับกุหลาบสีชาติมานั่นเองนะผมสามารถนำเจ้าตัวกุหลาบสีชาตินะผมไปแลกเป็นหีบกุหลาบได้นั่นเองนะผมแล้วก็ใช้เงินหนึ่งล้าน เอ แอล แซด เนาะแล้วก็ภายในหีบกุหลาบเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของเจ้าตัวคอตรง costume ทั้งหลายนะครับเออนะครับมีเจาะไฮด้วยแล้วก็มีทางด้านของ Platinum Insignia ด้วยเอ่อ costume ที่เป็นพวก costume ฝากคอลเลกชันเนาะในส่วนนี้นะครับอ่าแล้วก็มีทางด้านของพวก costume จำกัดเวลานะครับ Extreme Core แล้วก็มีพวกน้ำยานะผม Sword Master แล้วก็ Magic Master นั่นเองนะครับถัดลงมาทางด้านของเจ้าตัว Event Collection Valentine ครับอ่านะครับเจ้าตัวนี้ครับผมมันก็คือการที่เราเนี่ยนะครับผมนำเจ้าตัววัตถุดิบทั้งหมดนี้นะผมสำหรับทางด้านของ Chaos Core นะผม ดี วาย Stone นะครับอัปเกรด Core High นู่นนี่นั่นนะผมเขาเรียกว่าเอามาฝากใน Collection ทั้งหมดเพื่อรับเจ้าตัว status ตามนี้เลยนะผมก็คือ Explorer Blessing Level สาม เป็น Passive Skill นั่นเองนะครับผมซึ่งภายในนี้ก็จะได้ทางด้านของ เอช พี Defense Attack Rate นะครับผม Defense Rate Critical ไปเสเพเน Damage Reduce Accuracy เพเนแล้วก็ All Attack ทางด้านของ All Skill Amp ก็มีด้วยเช่นกันนะเออนะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของ Collection นี้ผมเรา มันจะมีระยะเวลาในส่วนของที่เราจะให้ฝากเนี่ยนะผมอยู่ที่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดจนถึงจนถึงวันที่ สิบแปด นะนะครับแต่แน่นอนครับพอเราฝากไปแล้วเนี่ยเอฟเฟกจะยังไม่ทำงานนะนะครับในระยะเวลานี้มันจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะผมยิงยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนานั่นเองนะครับเออนะครับตามนี้เลยนะครับ status นี้ค่อนข้างดีกันเลยนั่นเองนะก็อย่าลืมไปฝากกันด้วยนะครับถัดลงมานิดนึงครับก็เป็นทางด้านของเจ้าตัว Login Daily นะผมในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่าของนะผมที่เราสามารถซื้อได้ในทุกๆวันนะก็จะเป็นในราคา หนึ่งแสน เอ แอล แซด นะครับเออ หนึ่งแสน เอ แอล แซด ก็สามารถไปซื้อได้ใน เอ็ม บี ซี ยุนนะเออในส่วนนี้ก็จะมีทางด้านของเจ้าตัว จี เอ็ม Blessing Level สามนะมี Light Capsule เอ็ม พี Potion Fully นู่นนี่นั่นเนาะและแถมยังมีทางด้านของเจ้าตัว Happy Birthday จำนวน สาม ชั่วโมง เห็นไหมว่ามันจะมีในส่วนของดันดุกดิกด้วยนะสามารถแลกได้ สาม ครั้งต่อวัน ซึ่งแน่นอนครับภายในภายในเจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้ก็สามารถที่จะเปิดเป็นการรับไอเทมหนึ่งอย่างภายในกล่องนะครับก็คือเป็นก็จะเป็นพวกใบดันทั้งหมดนี้เลยนะตามรายการนี้เลยนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วผมสำหรับทางด้านของรายละเอียดในส่วนของ Event in Game นะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบิงโกนะนะครับผมที่เราสามารถที่จะทำ quest เจ้าตัวนี้นะครับผมเพื่อมาแลกเป็นเจ้าตัวเขาเรียกว่าบิงโก special นะเออนะครับในส่วนนี้มันจะได้ทางด้านของเจ้าตัว Birthday เนี่ยโอ้บอกบอกเลยว่าเอามาใช้กันอู้ฟู่กันไปเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะเป็น Happy Birthday ที่ติดทางด้านของ status เพเนมาด้วยเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะดีกันเลยนะครับและไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวกุหลาบสีชาติเนาะในส่วนนี้ที่เราสามารถที่จะนำมาแลกเป็นกล่องนะครับเจ้าตัวหีบหีบกุหลาบนิรันดร์เนาะเออนะครับในส่วนนี้นะครับในการลุ้นรับเจ้าตัว costume ถาวรกันไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีทางด้านของเจาะไฮแซมแซมมาด้วยเนาะนะครับแล้วก็ทางด้านของลดเวลา Platinum Insignia ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะอ่านะครับในส่วนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปดูกันต่อนะสำหรับทางด้านของของที่มีมาวางจำหน่ายสำหรับทางด้านของในร้านค้า Wallet Point นั่นเองนะครับผมเออมีนะครับมีอะไรกันบ้างครับในส่วนนี้ครับก็จะมีทางด้านของเจ้าตัวแพ็กเกจ Anima เนาะเออนะครับในส่วนนี้นะนะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ สามหมื่น กับ เจ็ด หมื่นห้าพัน wallet point นั่นเองนะผมสำหรับทางด้านในนะผมก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตัวเอ่อพวกรีอนิมาเนาะนะครับผมแล้วก็พวกหินกักทั้งหลายแล้วก็หิน reset อนิมานั่นเองนะผมเจ้าตัวแพ็คอนิมาทั้งสองแพ็คนี้นะผมแน่นอนครับว่าสำหรับการซื้อผ่านทางด้านของ Pay to Win Top Up ก็จะทำให้เราได้ในราคาที่ถูกลงด้วยเช่นกันนะครับมีการมาของด้านของเจ้าตัวไบเฮอร์เนอร์เมเดลนะผมอ่านะครับเจ้าตัวนี้ก็สามารถไปจับจองกันได้เนาะมีอยู่สองแบบก็เลยก็คือแพ็คเล็กกับแพ็คใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็มีการมาทางด้านของแพ็คคุ้มชนะขาดนะผมในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านของถั่วทั้งหลายเนาะเออนะครับมีถั่วพันด้วยถั่ว Superior เอาถั่ว Ultimate ด้วยเนาะนะครับในส่วนนี้ซึ่งมันสามารถซื้อได้ สิบ ครั้งต่อ ไอ ดี นะครับก็คืออยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย wallet point เนาะเออนะครับในส่วนนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็แพ็คพักนี้ต้องมีนะอ่านะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Merit Medal ทั้งหลายเนาะแล้วก็ในส่วนของ Platinum Insignia เนาะอ่านะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าตัวถั่วมาด้วยนั่นเองนะครับทางด้านร้านค้า Arc Gem ครับก็มีมาเหมือนกันนะทางด้านของ Herner Medal ครับอ่านะครับแล้วก็มีทางด้านของแพ็คพักนี้ต้องมีด้วยนะเออนะครับอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตัวลดเวลานะครับแล้วก็ทางด้านของ Merit Medal นั่นเองนะครับอ่านะครับแล้วก็มีมาเพิ่มเติมครับสำหรับทางด้านของเจ้าตัวแพ็คดันธาตุนะสองแพ็คนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะในส่วนนี้นะครับทางด้านของแอดแมวก็ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้า Celestial ครับก็เหมือนเดิมครับบอกเลยว่าโอ้โหบอกเลยว่าเนื้อหาทางด้านของ patch นี้ก็เป็นก็เป็นทางด้านของ Herner Medal นะซะส่วนใหญ่จากที่ดูแล้วสำหรับทางด้านของในร้านค้านะนะครับเออนะครับก็สามารถไปจับจองกันได้นะในส่วนนี้นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วครับเพื่อนๆครับสำหรับทางด้านของรายละเอียด patch ที่อัปเดตมาสำหรับทางด้านของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาเนาะเออนะครับสำหรับล่าสุดนี้เลยนะก็มีทางด้านของเจ้าตัว dungeon แล้วก็อีเวนต์นะผมมีอีเวนต์หลักๆก็ประมาณ สอง อย่างด้วยกันเนาะสำหรับทางด้านของบิงโกกับเขาเรียกว่ากุหลาบเนาะนะครับก็มีหลักๆก็ สอง อย่างให้ได้ให้เราได้เล่นกันเลยนะอ่าประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะและสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะผมก็ไว้เจอกันในเกมนะผมทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ